วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญด้วยนะคะของวันกองทัพบกค่ะ
ครับ
ซึ่งกองทัพบกก็จัดพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันซึ่งเป็นวันนะคะ เปิดกองบัญชาการกองทัพบก ครบรอบปีที่ 30 ในวันที่ 29 สิงหาคมค่ะ พลเอกธีรชัย นาควานิชผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในงานรำลึกวันคล้ายวันเปิดกองบัญชาการกองทัพบก ครบรอบปีที่ 30 ซึ่งก็ตรงกับวันที่ 29 สิงหาคม ผู้บัญชาการทหารบกและนายทหารชั้นผู้ใหญ่ รวมทั้งผู้บังคับบัญชาหน่วยงานในกองบัญชาการกองทัพบก 14 หน่วยงาน ได้กระทำพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 จากนั้นได้ร่วมพิธีตักบาตรพระสงฆ์และมอบรางวัลข้าราชการดีเด่นประจำปี 2559 ให้แก่กำลังพล 69 นาย จากกำลังพลทั้ง 14 หน่วยในกองบัญชาการกองทัพบก เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานด้วย